นี่เขาก็รักแมว
ไม่ก็บอกเขาที่ว่า
นี่ไงตัวอะไร เรียกไหน
แมวแมว
หนูอุ้มตัวไหนได้ปะพี่อุ้มพี่ไม่กล้าพี่กลัว
ขึ้นไปดูตามตึกมา ขึ้นไปไหมขึ้นไปได้แล้ว เพราะว่าเขากลัวมันตาย วันนี้กูอยากอนาที่สัตว์ กลัวมันตาย
มามารวมตัวกันตรงนี้เลยลูก มามามา
ขึ้นไปดูอีกได้
อ๋อได้ได้ได้ อ๋อแล้วหนูมาอะไรยังไง
สองตัวมีสามตัว
อืม เอาไปไหมเอาไปไหม
บ้านผมก็เลี้ยงไม่ได้เพราะว่าบ้านผมเลี้ยงหมาทั้งสามตัว
อืม
เดินไปไหน ไอเหมียว อุ้ย
มันมานี่แล้ว
ทนเอาไปเลี้ยงที่บ้านดิ
เนี่ยพี่กี้ก็อยากได้ พี่เขาจะมา ช่วยหาบ้านใหม่
แค่นี้ก็ได้แล้วแหละ ข้างพี่เฟิร์นเดินขึ้นไปข้างบนนึกว่าหนู มันส่องหน้า
เอาเรียกมันให้พี่หน่อย
ยังไงออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ดูดิแล้วมันก็ชอบวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งออกจากกล้องไปอ่ะ
ท้ายนะ ก็ยังไม่รู้นะทุกคนติดหนึ่งท้าย อายุ30เนาะ
31แล้วพี่
โอเค ไหนพี่เพชรคล้ายลองเล่นเล่นจับหัว
มันจะหนีไหมอ่ะ
คนผิด
เป็ดซ้าย
ใช่ปะ
ซอฟไอ้นอนเองกาลัน
ติดเรียกเพชรคล้ายตลอด
รอเรือ
มี
รอเรือไม่ถูก
ก็เดินอยู่ใต้ นี่คือลูกแมวเนาะ
ครับลูกแมว
ลูกเลยนะ ตัวนั้นน่ารัก
พาไปเลี้ยง
acting
วันนี้เขาสิ้นสุดคดี
พี่นี่ก็แบบพลเมืองดีเนาะ แต่ดีแล้วแหละ น่ารักว่าก
แต่เดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวปิดรั้วเดี๋ยวแม่งขโมยสังกะสีไปขายกันอีก
มีเรื่องเป็นราวใหญ่โต
นี่แม่งจับติดคุกเลย ไม่ยอม
สวยนะน่ะ
อันนี้ลงไหนลงเพจ
สวย โหนั่งชมวิว นั่งชมวิว ดิยังกลัวอยู่
แต่ถ้าผมขึ้น
แอบดูอย่างกับหนูเลยอะ
เดินขึ้นไปอีกชั้น ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
แมวอย่างมัน เพราะมันอยู่ฝั่งตึกนู้นอีกใช่ไหม
ใช่ตึกนี้ก็เยอะพี่เพราะไม่มีคนแล้ว
อืม
ขึ้นไปดูตามตึกนะ
มี โอเค อันนี้คือเป็นแมวที่หนูรู้จักเหรอลูก
ใช่ครับเป็นแมวที่รู้จักแล้วก็เลี้ยงมาแล้วก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
คือมี คือเคยเห็นมานานแล้ว
นานแล้วครับนานแล้ว
ประมาณกี่ปีได้แล้วที่เราเห็นแมวพวกนี้
อ๋อตั้งแต่ หลายปีแล้วก็แต่10 ปีแล้วครับเพราะว่าผมอยู่นี่ตั้งแต่13
ก็คือ รู้สึกรักเอ็นดูมัน
ใช่ครับผมก็คิดอยู่ว่าถ้าตึกปิดไปแล้วแมวก็จะอยู่ยังไงก็คิดอยู่ว่าใครจะให้อาหารน้องเพราะว่าปกติก็ถ้ามีคนอยู่เขาก็ให้อาหารน้อง
แล้วอย่างนี้ เราอยากจะให้หน่วยงานเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าอะไรยังไงไหม
อ๋ออยากมากๆเลยครับหน่วยงานไหนก็ได้ครับผมแบบว่าช่วยให้น้องแบบ อยู่สบายกว่านี้แล้วก็มี แบบว่ามีอาหารกินอย่างเงี้ยครับ
มีที่อยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเดิมเนี่ยคือที่อยู่ตอนแรกที่น้องอยู่ตึกเนี่ยที่อยู่ได้เพราะอะไรนะ
อืมก็ว่าเพราะคนที่เขามาอยู่เนี่ยแหละครับเขาคอยช่วยน้องอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ ปกติก็จะมีคน เอาอาหารให้น้อง
แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดเขาปิดตึกเนาะมัน เราทราบมาว่ายังไงบ้างถ้ามีการปิดตึก
อืม ก็รู้สึก อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ก็ใจหนึ่งผมก็สงสารน้องแมวนี่แหละครับเพราะว่าแมวก็ไม่รู้จะไปไหนเพราะว่าปกติแมวพวกนี้ก็อยู่แต่ตึกเนี่ย นี่ไอ้นี่แก่
กระบี้ ฮะโอกระบี้
อืม
แสดงว่าเราก็แบบมาบ่อยๆเล่นกับมันบ่อยๆนี่ก็ทาสเป็นทาสแมวเหมือนกัน
ใช่ ถ้าแมวตรงนู้นผมก็เล่นผมเดินมาผมเล่นตลอด
ค่ะตรงนู้นมีเยอะไหม
เป็นเพิ่งเกิดสามตัวมั้งครับ
รวมแล้วกี่ตัวทั้งหมดที่เราเห็นที่เราแบบนับเอาแบบประมาณการ
ไม่ ถึงก็ประมาณเกือบ20ตัวประมาณถ้ารวมสองตึกนะ ว่าแบบข้างนอกก็มี
โอ้ถ้าเขาปิดนี่ก็คือแบบไม่มีใครเลี้ยงนี่ก็ตายก็ตายหมดเลย
ใช่ ตัวนี้ก็จะอ่อนส่วนไอ้ตัวดำเมื่อก่อน
โอเคค่ะพี่เพชรไทยค่ะ เห็นบอกว่าที่ตึกอยากให้พี่เพชรไทยพูดถึงตึกนะที่แบบว่าเขาจะมีการปิดล้อมแล้ว
คืออย่างนี้เดี๋ยวครับอีกไม่น่าจะถึงเดือน เจ้าที่เขาบอกเขาจะมีการปิดล้อมตึก
อืม
แล้วพวกที่ว่าพวกแมวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ30-40 ตัว
อืม
อยากให้หาบ้านใหม่ให้หน่อย
อืม
เพราะว่าเอาไว้ก็เดี๋ยวตึกปิดแล้วเดี๋ยวแมวมันตาย
อืม
สงสาร
อืม ซึ่งเราเท่าที่เราสำรวจมาคือแมวเยอะมาก
เยอะครับประมาณ30-40 ตัว แล้วก็คนเขาก็เลี้ยงไม่ไหวอ่ะเพราะว่าถ้ามันปิดล้อมรั้วหมดอ่ะเขาก็ต้องปีนมาให้อาหารหรือว่าถ้าใครเข้ามาอาจจะต้องโดนบุกรุก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากให้เอาแมวให้ช่วยหาบ้านใหม่ให้แมว มีพวกผู้ใจบุญหรือว่ามูลนิธิอะไรก็ช่วยมารับแมวไปได้
ถ้าเกิดคนที่รักแมวอะไรอย่างเงี้ยน้องก็สามารถมารับน้อง
ครับ ครับ
ไปเลี้ยงได้
ครับ
โอเคแล้วสามารถติดต่อพี่เพชรคะหรือว่าจะมาดูแมวมารับแมวได้ที่ไหนอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวผมฝากเบอร์ที่พี่นุชไปแล้วเดี๋ยวถ้าจะมีการจับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้พวกคนที่ให้อาหารให้เขามาจับให้ แล้วก็เอาไปเลี้ยง
คือบริการ จับแมวให้
ใช่ครับคนที่ให้อาหารจับได้
ฟรีนะ มันมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเนาะ
ครับ
แล้วอย่างที่ ที่ไหนคะหมายถึงว่าที่เนี่ยบอกพิกัดหน่อยได้ไหมว่าที่ไหนเผื่อมี
อยู่ตรงประชาราษฎร์26 แยก 6ครับก็มาได้เลยมันจะมีอู่ซ่อมรถอยู่ตรงนี้ไปหาผมที่อู่ซ่อมรถก็ได้หรือไม่ก็โทรมาก็ได้ มีเยอะมาก